ตรงนี้จะเห็นเรือเต็มเลยเป็นท่าเรือนั่งเรือไปเกาะล้านไปตรงป้ายพัทยาซิตี้ใหญ่มาก หมึกน้ำดำดำดำอย่างนี้เลยอ่ะ ยำสามไข่ อยากเปลี่ยนบรรยากาศ ส่งถึงหาดเลยจ้า
สบาย
น้ำใสมาก ฝั่งนี้ก็มานอนอาบแดดได้ก็จะมี อาหารทะเลขายริมทะเลอย่างนี้เลย ต้องมากี่โมงคะถึงจะมีหมึกแบบเป็น
นี่เกาะล้านใช่ไหม
ๆย่างนี่เหรอ <laughs> ไข่หมึก
ไม่ทันตัวสดๆวันนี้ได้กินแค่ไข่หมึก
ใช่ นี่แมงกะพรุน จิ้มน้ำจิ้มลงไปอย่างนี้เลยช่ำๆไปเลย
นี่
น้ำใสมากเลยอ่ะ สวัสดีจ้าตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวพัทยา วิวด้านหลังสวยมากตรงนี้เราเพิ่งเคยมานะสวยมากเลยอ่ะ
อันนี้มันใกล้ๆกับป้ายพัทยานะ
ใช่ป้ายพัทยาซิตี้อยู่ตรงนี้ถ้าเราอยู่ตรงแหลมบาลีไฮเราจะเห็นป้ายพัทยาซิตี้สีส้มๆตรงนี้
ป้ายใหญ่ๆเลยนะ ป้ายอยู่นี่เลย
เดี๋ยวเราเดินไปดูป้ายพัทยากันแล้วก็ไปชมวิวตรงนี้จะเห็นเรือเต็มเลยเป็นท่าเรือแหลมบาลีไฮก็จะข้ามนั่งเรือไปเกาะล้าน
ลมเย็นดีมากเลย
อันนั้นเป็นท่าเรือแหลมบาลีไฮ ถ้าเราจะไปเกาะล้านต้องมาขึ้นตรงนี้
ไปด้วย
ไปด้วย
คนเยอะมากกำลังเดินบนสะพาน
นี่สะพานไปเกาะล้านตรงแหลมบาลีไฮเขาทำไอ้นี่แล้วเนาะทำหลังคาเดินแล้วใช่ไหม
อ๋อใช่
สมัยเมื่อหลายปีนานมาแล้วประมาณ10 ถึง 10 ปีไหมที่เรา เคยไปเกาะล้านอ่ะตรงนี้จะไม่ได้มีหลังคา เดี๋ยวเราไปตรงป้ายพัทยาซิตี้ไม่เคยมาตรงนี้เลยเคยแต่ขับรถผ่านแล้วก็เห็นเนาะป้ายพัทยาซิตี้อ่ะตอนนี้เราจะไปยืนตรงป้ายเลย
โอ้โห
ป้ายใหญ่มากเดินลงบันไดไปโอ้โหดูตัวพี ใหญ่มาก โอ้ไม่น่าเลยเห็นป้ายจากไกลๆเลยอ่ะป้ายใหญ่มาก ว้าว วิวสวย ต้องดูตรงนี้เลยอ่ะ ป้ายใหญ่มากไม่รู้กล้องเก็บหมดไหมเขาให้มากลางคืนได้ไหมอ่ะถ้ามากลางคืนจะมีไฟอยู่ตรงป้ายพัทยาด้วยนะอู้คนไปเยอะนะเนี่ยคนเดินตลอดทางเอ้ยตลอดทาง <laughs> ตลอดเวลาเลยนะที่เรามาเนี่ยไปเกาะล้านเยอะคนไปเกาะล้านเยอะหมูฝั่งนี้ก็จะเห็นวิวเมืองพัทยาแบบเป็นตึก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 เลยเนาะ
เขาว่าซิตี้อยู่นู่นเลยบอก ไกลๆนู่น
โอ้นู่นอ๋อตัวพัทยากับคำว่าซิตี้จะคนละสี
บนบันไดนู่น ดูความยาวของตัวหนังสือ เดิน
ยาวมาก
ไกลมาก
เดินมาไกลไกลมาก
ยังไม่หมดตัวหนังสือถึง ถึงพัทยาแล้วเนี่ย
ถึงยาแล้วค่ะ
จะถึงยาแล้ว
ถึงพา ทา
จะไปให้ถึงซิตี้นะแล้วเราก็จะกลับ
ยา เอาเพิ่งเห็น นะว่าเขามี เล่นเขาเรียกอะไรนะ
ล่ม แหละเรือลาก ไม่เคยเล่นเลยเรียกไม่ถูกไง <laughs> ทุกคน
ถึงซิตี้แล้ว
เดินมาให้ดูว่ามันใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ถ้าอยากเห็นแบบ เป็นตัวชัดๆเลยก็ต้องลงไปดูนู่นแล้วนะ
ต้องไปดูตรงแหลมบาลีไฮแล้วก็มองขึ้นมาจะสวยมาก
ข้างล่าง แล้วมาตอนกลางคืนนะก็จะเป็นไฟสวยด้วย เริ่มหิวแล้วจ้า
เริ่มหิวแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาดลับพัทยาไปกินหมึกสดๆไปกินอาหารทะเลสดๆไป ทะเลสีสวยมาก ลงไปเลย
เลี้ยวซ้ายหักศอก
เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวก่อนแล้วก็ค่อยไปหาดลับพัทยาแล้วที่จอดรถกว้าง จอดรถเยอะ นี่เรามาตอนเที่ยงด้วยนะ ตอนแรกคิดว่าจะมีที่จอดรถหรือเปล่าเพราะว่าเป็นตอนเที่ยงครัวบ้านพ่อตา เมนูมาแล้วครัวบ้านพ่อตานะจะอยู่พัทยาใต้นะนี่คือเมนูขายดีหน้านี้ มีล็อบสเตอร์มีหมึก เมื่อกี้เราสั่งเมนูหมึกผัดน้ำดำก็สั่งยำสามไข่ไป เมนูยำประมาณนี้ แล้วก็พี่อุ๋ยสั่งอะไรนะคะ
พี่สั่งปลากระพงนึ่งมะนาว
ปลากระพงนึ่งมะนาว ฝั่งนี้เป็นเมนูปลาทอดน้ำปลาเขาก็มีนะ ทอดน้ำปลาแปะซะ อาหารมาครบแล้วหมึกน้ำดำขอหนวดก่อนแล้วกันนะ หมึกน้ำดำ หอมรสชาติจะออกเค็มๆหวานๆอร่อยมากหอมแบบคล้ายๆหอมซอสอ่ะอ่อนๆช่วยชิมเข้มข้นดูน้ำแบบ ดำๆอย่างนี้เลยอ่ะ
นี่
<laughs> แบบยำ
อืม อืม อร่อยมาก
หอมซอสหมึกแบบกรอบๆสดแบบกรอบๆเลยอ่ะรสชาติจะออกหวานๆเค็มๆ
มีหวานด้วยหวานเค็มอร่อยมาก
หวานเค็มอร่อยมากรสชาติเข้มข้นเลยแหละหวานเค็มเข้มข้นเลย หอมมากแล้วหมึกนะกรอบหมึกกรอบแบบกรึบๆเลยอ่ะ พี่อุ๋ยแบบ ติดอย่างเงี้ยปากดำน้ำหมึก มาต่อกันที่ปลากระพงนึ่งมะนาวมาเป็นตัวอย่างนี้เลยนะโอ้ตัวใหญ่มากเราจะกินหมดไหมเนี่ยสองคนโอ้ตัวใหญ่มาก สองคนจะหมดไหมเนี่ย น่ากินมาก เมื่อกี้เสื้อไปแล้วหมึกกระเด็น <laughs> น้ำหมึกกระเด็น ดูน้ำปลากระพงกลายเป็นน้ำดำเข้าไปแล้ว
อืม
ชุดน้ำ อร่อยเปรี้ยวเผ็ดเค็มอร่อยมาก ดูปลาปอติดหมึกน้ำดำกลายเป็นปลากระพงน้ำดำไปแล้ว ว้าว แซ่บ ต่อกันที่ยำสามไข่ ยำสามไข่ก็จะมีไข่ปลาริวกิวไข่ปู แล้วก็ไข่แมงดา มีมะม่วงนะ แซ่บ อร่อยมาก เปรี้ยวเผ็ด
อืม
เค็ม
ว้าว
มันนัว หอมไข่แมงดา หอมไข่ปูปลาริวกิวจะเป็นแบบหนึบๆอ่ะ อร่อย หอม
มีไข่มั่งไข่ปลา
วิเอาใบตองไป <laughs> ใบตองกินไม่ได้นะ
เอาไปตองกินไม่ได้โอเค ขุดสลึกเลย
<laughs> ไข่ปลาจะหนึบๆแล้วก็หอมไข่ปูแล้วก็หอม ไข่แมงดา ยำสามไข่แบบ แซ่บเลยนะ
อืม
ปลาใหญ่มากกินให้หมดนะ <laughs> สองคนโปรตีนล้นปลากระพงตัวนี้ สองคน
อืม
จี๊ดจ๊าดไปจ้าไปหาดลับพัทยากัน อร่อยมากอิ่มสุดๆ
เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวขวา
จ้าเลี้ยวขวา กลับไปทางเดิม ซ้ายบ้างครับ
อีก600 เมตร เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนเฉลิมพระเกียรติ 18
เดี๋ยวเราจะขับไปชมวิวไหมพี่อุ๋ยเพราะอยากไปดูตรงหาด
อือฮึ
Pattaya
อ๋อ
ไปไหม
ไปไป
ไปดูหาด Pattaya มา Pattaya ก็ต้องไปดูหาด Pattaya เนาะแล้วก็ค่อยเดินทางไปหาดลับพัทยากัน ในเครื่องบิน terminal มีเครื่องบิน เดี๋ยวเราจะตรงไปจะเป็นหาด Pattaya
ทำถนนใหม่สวยนะ
ตรงมาถึงชายหาดเลยใช่สีสันสดใส
มีสีบนถนน
มาลุ้นกันว่าเราจะได้ที่มีที่จอดรถให้เราลงไป <laughs> เดินเล่นหาด Pattaya หรือเปล่า ฟื้นลมหายใจมหาสมุทร
นี่เขาไม่ให้จอดแล้วนะพี่คิดว่าแถวนี้
นี่ไงก็จอดเต็ม ฝั่งซ้ายจอดได้
จอดไม่ได้จอดได้ฝั่งซ้ายฝั่งเดียว
นี่ก็จะมีเขาเรียกอะไรนะเก้าอี้ชายหาดนะแล้วก็ร่มให้ นักท่องเที่ยวได้นั่งอย่างนี้
ใช่ แต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยคือจอดไม่ได้แล้ว
จอดไม่ได้แล้ว
ถาวรดีมาก
ต้องจอดฝั่งซ้ายเท่านั้นแต่ฝั่งซ้ายก็ <laughs> แน่น สุดทางแล้วมั้งเอ่ยไม่มีที่จอดเลย นี่เป็นบรรยากาศตอนกลางวันของหาด Pattaya
มานั่งกินอาหารได้นะตรงนี้
ใช่อ้าวเขาปิดแล้ว
ใช่ แต่ว่าเรานะจะ
เราต้องออกซ้ายต้องออกซ้าย
ไปนั่งกินที่หาดลับ
หาดลับไง ไปถ้างั้นเราไปหาดลับ Pattaya กันเลย
ใช่แล้วเป็น walking street Pattaya ตรงไปนะ
ตรงไปเป็น walking street
ด้านหน้าเราจะเลี้ยวหลบออกไปเลย
รถติดเลยแหละนี่กลางวันนะ
ไม่ไปดีกว่า
เราจะเลี้ยวซ้าย ไปหาดลับ Pattaya กัน
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพัทยาสาย 2 อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพัทยานาเกลือ
ผ่านเทอร์มินอลอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวเราจะเข้าตรงนี้ซ้ายมือหาดลับ Pattaya ลานจอดรถ เราต้องเข้าไปจอดรถในนี้ค่าจอดรถ50 บาท เพราะว่าตรงไปจะเป็นซอยตันแล้วนะจะไปไม่ได้ มันก็จะโอ้มีที่ว่างไหมโอ้มี นึกว่ารถเต็ม ที่จอดรถเยอะแยะกว้างขวาง
สามล้อเที่ยวหนึ่ง40 บาท
ครับผม
40 บาท
คิดเป็นเที่ยว
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเรารอนั่งรถพ่วงไปเราเคยเดินไปแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศด้วยการนั่งรถพ่วงข้างมอไซค์ไป
น่ะเขานั่งไปแล้วเดี๋ยวเรารอคิวอีกคันหนึ่ง
40 บาท แล้วก็ค่าที่จอดรถคนละคันละ50 บาทต้องกลับออกมาก่อน 6 โมงเย็นเดี๋ยวรอรถซาเล้งมา ค่ะนี่จ่ายที่ไหนคะ ขอบคุณค่ะ
ไปเลย
เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
สบายแล้ว
ในการ เดินเป็นนั่งรถ
ก็ไม่ไกลมากแต่ว่าอยากนั่ง
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลมากแต่ว่าเราอยากเปลี่ยนบรรยากาศ
สบายกว่า
โอ้รถเยอะมาก
ถึงเลย
แล้ว
ขากลับถ้าจะใช้รถมีเบอร์โทรอยู่ที่ตรงนี้นะ
ครับ
อ๋อค่ะมีเบอร์โทรอยู่ตรงนี้ถ้า
ครับผมครับโอเคครับผม
นะครับ
ขากลับค่ะ
ผมจะลงไปกลับรถด้วย
อ๋อค่ะ
โอ้ ส่งถึงข้างๆถึงหาดเลยนะ
ส่งถึงหาดเลยส่งถึงหาด
ตอนแรกยังตั้งใจให้พี่เขาส่งแค่ตรงนั้นเนาะเขาลงถึงข้างล่างได้เลย
พี่ก็กลับรถพอดี
อ๋อ โอเค
เอ๊ส่งถึงหาดเลยจ้า
ไม่สบาย
ว้าวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผม ก็สบายเลยแบบนี้
ไปเอาเดี๋ยวพูดนิดนึงนะจริงๆแล้วหาดตรงเนี้ยหาดลับพัทยาเนี่ยชื่อจริงๆแล้วอย่างเป็นทางการก็คือหาดวงอมาตย์นะถ้าจะมาก็สามารถยิง Google Map ชื่อว่าหาดวงอมาตย์นะแต่ว่าเขาก็จะเรียกว่าหาดลับหาดลับนะเพราะว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี้ยตรงเนี้ยลับจริงเนาะคนจะน้อยกว่านี้มากแต่ว่าตอนนี้ก็ยัง
ใช่ ใช่
น่ามาอยู่ดีอะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน
ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งและฝั่งนี้ก็มีคนเยอะนะนี่
ใช่ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงแรมแล้วก็เป็นแบบว่าต่างชาติเขาจะมาอาบแดดอะไรอย่างเงี้ยฝั่งทางนี้
ตรงนี้นักท่องเที่ยวเยอะ
ก็เป็นหาดวงอมาตย์เหมือนกันใช่
ใช่ เล่นน้ำกันเยอะ
ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโรงแรมไงต่างชาติก็อาบแดดแต่เราจะไปทางนี้
นี่หาดลับเหมือนกัน
ทางนี้แหละลับสมัยก่อน <laughs> นี่กลุ่มประมงท้องถิ่นชายหาดวงอมาตย์นี่ก็จะมีอาหารทะเลขายแบบนี้เลยก็จะเอาขึ้นเรือมาแล้วก็มาขายตรงนี้ เราเคยมาแต่ตอนเช้านะไม่เคยมาตอนบ่ายอย่างนี้เลย จะมีอาหารแบบพร้อมกินเลยให้เรากินให้เราซื้อเนาะ
อืม
ค่ะ เขาจะมีหมึกสดๆแบบเป็นๆเลย
อืม
กุ้งดอง นี่ระหว่างทางเดินไปก็จะมี อาหารทะเลขายริมทะเลอย่างนี้เลย ว้าสดชื่น ส้มตำ
หอมเชียว ตำกล้วย หอมใส
น้ำใสมาก
ใช่
ฝั่งก็จะมี เก้าอี้ให้นั่ง บรรยากาศดีมาก มีที่นั่งเยอะแยะ ตรงนี้สวย ฝั่งนี้ก็มานอนอาบแดดได้ อาบแดดได้ตรงนี้น้ำใสมากน้ำใสมากเลยอ่ะ
ตรงนี้น่า นั่งนะลมเย็นวิวดีว่ะตรงนี้
ไปเดี๋ยวเราเดินกลับไปซื้ออาหารแล้วก็มานั่งกินเขาจะมีเสื่อให้เช่ามีที่นั่งแบบเก้าอี้ให้เช่านั่งได้ ชิลๆ นี่เขาไม่มีแบบสดเลย <laughs> ปกติเขาจะมีแบบ
<laughs> เป็น
เป็นเช้าน่าจะต้องมาเช้านะเราไม่เคยมาบ่ายสักทีเนาะ
เช้าเช้าแหละนะ อืม
รอบนี้เรามาบ่ายเลย
ลองของมาบ่ายดูไม่มีจริง
<laughs> หมดแล้ว
มีแต่หมึกล่องหนเลย
อ๋อแบบเป็นเบิร์นอย่างนี้
หมึกเบิร์นก็ได้นะ
ก็ได้ อุ้ยเราก็ไม่
อันนี้หมึกไหม
ใช่ไข่หมึก
ไข่หมึก
นี่เป็นไข่หมึกแบบอันนี้แบบ burn ใช่ไหมคะ ไข่หมึกแบบ burn ก็ได้
นี่ก็เหมือนกัน
เสียดาย
มีแต่กุ้งบ่
ทีหลังจะไม่มาบ่ายแล้ว <laughs> มีปลาสละปลาซาซิมิ ฉลามซาซิมิ
เคยกินแต่ผัดฉลามนะ
ยังไม่เคยกินซาชิมิใช่ไหม
อืม
หอยนางรม
อ๋อ
แมงกะพรุนเอาแมงกะพรุนด้วยค่ะแมงกะพรุนหนึ่ง สแกนนะคะ
ค่ะ
เป็นเท่าไหร่คะ
300จ้า
300กล่องละ100ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องมากี่โมงคะจริงๆแล้วไม่เกินกี่โมงถึงจะมีหมึกแบบเป็นๆ
ถ้าหมึกเยอะๆก็ช่วงไม่เกินเที่ยงค่ะพี่
ไม่เกินเที่ยง
ช่วงนั้นหมึกจะเยอะ
เราไม่เคยมาตอนบ่ายเลยนะ
ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็ต้องมาเช้าๆหน่อยเพราะว่าคนมันเยอะ
ค่ะเคยมาแต่ตอนเช้า <laughs> ไม่เคยมาตอนบ่าย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขายดีค่ะ
นะครับผักอะไรเพิ่มไหม
อ๋อเขาให้หยิบผักเองใช่ไหม โอเค พอแล้ว นะคะตะเกียบนี้แหละไปเดี๋ยวเราไปหาเช่าเสื่อกันนี่เดี๋ยวเราเช่าเสื่อค่ะ
อืม
เดี๋ยวเอาเสื่อมาคืนเดี๋ยวคืนมัดจำนะคะ
ค่ะ
นะจ๊ะ
เช่า60 บาทค่าเช่า60 บาทแล้วก็มัดจำ100 ค่ะ
จ้าเดี๋ยวเอาเสื่อมาคืนเดี๋ยวพี่คืนให้100
ค่ะนั่งได้ถึงกี่โมงคะ
5 โมงกว่าๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่ก็5 โมงพี่ก็จะถึงแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปหาที่นั่งกันได้เสื่อแล้ว
อ่ะเอาไปเลือกเลยตรงไหน
แถวนี้แหละเนาะ
เลือกเลยตรงไหน
เออโดนแล้วโดนแล้วมันคันมันบวมไปหมดทั้งคอเลย
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละลมดีเออ
โอเค ว้าวเสื่อสีสันสดใส
นี่เกาะล้านใช่ไหม
ใช่เหรอนี่ทางนี้เหรอ
เดี๋ยว
<laughs>
ฝั่งนั้นฝั่งนั้น
เฮ้ย ก็คิดว่าเกาะล้านทางโน้น
ฝั่งนั้นอะไรวะ หลงทางแล้ว
ทางนี้ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่รู้ทางไหนละ
ถั่วนี้มันมากเลย นี่มันมาก
นี่ไม่คารุเนี่ย
นั่งไงป้ายPattaya Cityทางนี้นู่นไปว่านู้นก่อน
ในป้าย
นั่งไง นี่ต้นหูกวางบางเห็นไหม
อือฮึ
พัทยาซิตี้
นั่นเลย
ที่เราไปเมื่อเช้าทางโน้นที่เราไปเมื่อเช้า แปลว่าเกาะล้านทางโน้น
อืม ร่มหูกวางก็ เย็นอยู่นะ ใบใหญ่แต่ว่ามันก็ไม่หนาลงร่วงหมดละ
บรรยากาศดีมากนั่งฟังเสียงคลื่น ลมเย็นๆมีแดดนะแต่ว่ามันมีลมอ่ะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวมาดูของที่เราซื้ออันนี้เป็นไข่หมึกเบิร์นนี่พร้อมกับน้ำจิ้มนี่นะน้ำจิ้มเขาจะอยู่ใต้นี้ นี่ สีน้ำจิ้ม สีน้ำจิ้มดูแซ่บมาก ก็จะเป็นน้ำจิ้มเหมือนกันแหละให้ดูกุ้งแช่น้ำปลาแล้วเมื่อกี้เป็นแมงกะพรุนอันนี้กุ้งแช่น้ำปลา น้ำจิ้มเหมือนกันเพราะว่า นี่ก็กล่องละ100หมดเลยนะ แล้วก็ผักเขาให้เราหยิบได้เองเลยเป็นผักคอสนะปอชอบผักคอสจะหวานหวานกรอบกรอบ กุ้งแช่น้ำปลา จิ้มน้ำจิ้มเข้าไปเลย โหน้ำจิ้มข้นๆเลยอ่ะ เปรี้ยวเผ็ดเค็ม ผักคอสกรอบมาก สด อร่อยน้ำจิ้มเขาแซ่บ กุ้งก็สด ต่อกันที่หมึกไข่
อืม
ไม่ใช่หมึกไข่ไข่หมึก
อือหือ
<laughs> ไข่หมึก
ไม่ทันตัวสดๆวันนี้ได้กินแค่ไข่หมึกครับ
ใช่ ได้กินแค่ไข่นะไม่ทันตัวสดนะต้องมาเช้านะโอเครู้แล้วไม่เคยมาตอนบ่ายไง เคยมาแต่ตอนเช้านี่น้ำจิ้มฉ่ำๆไปเลย น้ำจิ้มแบบ ไข่หมึกแบบหนึบๆหอมหอมไข่ มาแมงกะพรุน อุ้ย ตกพื้น
ตกหนึ่งไม่เป็นไร
ตกหนึ่งตกหนึ่ง นี่แมงกะพรุน จิ้มน้ำจิ้มลงไปอย่างนี้เลยฉ่ำๆไปเลย แมงกะพรุนต้องกรุบๆกรอบๆแน่ๆเลย แมงกะพรุน กรอบจริง กรอบๆเลย เด้งๆเลย ชุ่มฉ่ำๆตัวแมงกะพรุนก็คือไม่ได้มีรสชาติมันแค่กรอบๆเพลินๆแต่ตัวที่เด็ดคือ น้ำจิ้ม
อยู่ที่น้ำจิ้มใช่ไหม
ใช่ เด็ดน้ำจิ้มเด็ดน้ำจิ้มแซ่บมากอ่ะ เป็นน้ำจิ้มอันเดียวกันหมดเลยนะรสชาติเอ้ยไม่เหมือนตัวกุ้งแช่น้ำปลาสีไม่เหมือน ที่เด็ดคือน้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้มเด็ด แซ่บมากน้ำจิ้ม
นี่
อืม
สนิเกอร์ ต้องกินตอนที่มันเย็นๆนะเอ้ยไม่ใช่ตอนที่มันอุ่นๆแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าแช่แข็งมัน
เพราะว่าสนิเกอร์ถ้ากินตอนแข็งมันจะ
กัดยาก
แข็งมากหมู ไม่ยัง เพราะว่าข้างในตรงกลางเป็นคาราเมล ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ5 โมงเย็นละ เราคืนเสื่อไปแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเดินกลับ วันนี้เป็นการมาเที่ยวพัทยาแบบชิวๆได้ทั้งชมวิวกินอาหารทะเล
ใช่
และมาชมบรรยากาศ
สนุกมากครับวันนี้
เนาะอาหารก็อร่อยทุกที่เลย ไปร้าน ครัวบ้านพ่อตาก็อร่อย จุดชมวิวก็สวยเนาะตรงที่เราไปตรงนั้นเราไม่เคยไปเลยนะ
อืม ใช่
สวยมากสนุกมากวันนี้ ถ้าคลิปหน้าอยากให้พวกเราพาไปเที่ยวที่ไหนคอมเมนต์แนะนำบอกกันได้นะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีจ้า
บ๊ายบายลงทะเลละ
บ๊ายบา ยไปเลย โอ้ยตรงนี้สวยมากเลย
ฮะ
ดูดิ ต้นหูกวางเป็นเนี่ยใบหูกวางเป็นสีออกแดงๆ สวยมาก
ตัดกับขอบทะเล